ก็สวัสดีด้วยครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox Map ที่มีชื่อว่า Murder Mystery 2 เย้ วันนี้ผมจะมาเล่น Murder Mystery 2 ครับ เป็น EP แรกนะครับที่ได้เล่น อะไรเนี่ย นะ EP แรกเลยนะครับที่ได้เล่น โอเคครับ เรารอเลยครับ รอจนถึงจะตาต่อไปครับ ทำอะไรรอดิ เต้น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  เนี่ยเอ็ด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 เดนไปทีนึง เมื่อไหร่จะจบเกมวะเนี่ย เข้ามาผิดจังหวะมากเลย อืมฮึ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  อือฮึ อือฮึ เหยียบหัวแอดมิน อย่าโผก เฮ้ย ดูดิ อยู่ไหนละ โอ้โหโคตรเนียน จะหาเจอไหมเนี่ย เฮ้ยเร็วอี บ้าเนี่ย มันอยู่นี่ What the fuck ขออภัยคำบอกความอยากด้วยนะครับ ไงมันอยู่นั่นอยู่นั่นฆ่ามันเลย สวยแตกหนึ่ง ไม่อยู่หลังตู้คอนเทนเนอร์ โอ้รอนานนาน เมื่อไหร่พวกมึงจะเล่นกันเสร็จวะเนี่ย ดูคอมเมนต์สิฮ่าโยเลเวล15ฉันเลเวล23นะเพื่อน เมื่อไหร่พวกแกจะเล่นกันเสร็จวะเนี่ย เล่นกันเสร็จแล้วเหรอ เล่นกันเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ไม่บอกอ่ะ แบบอะไรดีแบบนี้แล้วกัน สตูดิโอดิเพื่อน สตูดิโอ โอ้ ชอบอยู่บ้านกันเหรือมันแคบจะตาย โอ้อยู่บ้านมันแคบจะตายสตูดิโอกว้างกว่าเลยโอ้อะไรวะ เนี่ยโคตรแคบเลยบ้านเนี่ย
กินปะ กินแน่ แซ่บเด้อนี่นะ
กินแล้ว
เพื่อที่ตัดผมลูก
บ้านมันโคตรแคบเลย มึงมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้ บ้านเขาล่ะที่หลังจะโหวตบ้านได้ไหม เราเกลียดบ้าน คือแบบมันเป็นสถานที่ที่เราไม่ชอบอะมันแคบ โคตรแคบเลย What the fuck เฮ้ย แอดมินเกิน โอเคครับงั้นคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ